เอาละทุกคน ในวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Plants vs Zombie นะครับ แล้วผมไม่เรียกว่ากลับสิ คือผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมได้ถึงด่าน Night เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วปลดล็อกตัวนี้ไปแล้วด้วย ตัวนี้ก็ปลดยังครับ เนี่ย มันจะมีตัวดีๆอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นเห็ดกับใจ ส่วนนี้ผมผ่านหมดแล้ว ก็คือลำบากนะครับ ไม่ลำบากเท่า Night นะ ผมว่า Night ลำบากสุดจริง ผมคิดเลย นั่นแหละลำบากสุด <coughs> มาเล่นเลเวล2กันเลยดีกว่า คือผมไม่ต้องการดูอะ <coughs> ไปครับข้ามฮะ แล้วทำไมมันต้องครอบโฆษณาด้วยเนี่ยทุกคน นี่คือส่วนตัวของใสนะฮะ ก็ไป เราจะได้แค่ตาเดียวก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะค้างนะ ส่วนตัวที่ผมจะเลือกไปนะครับ ก็จะมีตัวนี้ นี้ นี้ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ไว้ทำอะไร จะเอาไปก่อน <laughs> ตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้ไป แล้วก็ตัวนี้ไป เอ๋เอาตัวนี้ออกไปแล้วกัน แล้วตัวระเบิดเข้ามา โอเค <coughs> แต่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะ เพราะไปติดเชื้อใครมาก็ไม่รู้ <laughs> เอาละ เริ่มแรกมา ผมจะลองวางตัวนี้ก่อน ผมรู้นะคะว่ามันทำอะไรได้นะ มันจะออกเป็นนี่ 15 ครับ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ อันเดิมแค่10 เอ๊ะ 25 มัน 25 ครับ อันเดิม 25 เอาล่ะ เดี๋ยวผมวางตัวป้องกันไว้ก่อน ผมรู้สึกนะฮะว่าตัวเนี้ย ไอตัวที่มันเป็นมัชรูมที่เป็นฟาร์มนะฮะ อีกแบบหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่ามันออกเร็วมากนะ ก็คือเนี่ย ผมลองดูแล้วแหละ เดี๋ยวแถวหลังเป็นมัชรูมตัวนี้ไปแล้วกัน ยุ่งแหละ <coughs> เพราะว่าผมไม่ได้นี่ไง ผมไม่เคยดูสูตรการเล่นตอนกลางคืนมานะฮะ แล้วคือผมเพิ่งเล่นด้วย ผมเพิ่งโหลดเกมนี้มาเมื่อวานนี้นะฮะ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดู มันน่าสนใจตั้งแต่ที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วแต่ก็ไม่กล้าโหลดนะฮะ เพราะกลัว iPad รับไม่ได้นะ เพราะผมไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าคอมเขาค้างอ่ะ ผมก็เลยไม่กล้าเล่นเลยอ่ะ ขนาดเขายังคอมเขายังค้างครับ ผมมือถืออะ <laughs> มันก็ค้างจริงด้วยครับ ผมก็แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะขี้เกียจฟาร์มใหม่ ถึงได้คอมมาอยู่แล้วนะครับ ถึงได้คอมมาแต่ยังไงก็ต้องฟาร์มมาอยู่ดีนะ เฮ้ยฟาร์มใหม่เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุด นี่คืออะไรอะ คืออะไร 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 เขาเรากลับไปที่เมนู ผมไม่กลับ <coughs> ผมยังไม่กลับครับ <laughs> ผมยังไม่กลับ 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 <laughs> ผมยังไม่กลับครับ ผมไม่กลับล็อบบี้แน่นอน <laughs> ขี้เกียจฟาร์มใหม่ ขี้เกียจเริ่มต้นใหม่ เอาละ อ๋อ ผมลืม เอาที่นี่ก่อน วางตัว นี้ช่วยเลย เอาละ ทีนี้เราจะสบายมากขึ้นแล้ว เพราะเรามีตัวฟาร์มแบบสองตัว เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตทุกคนมันโตขึ้นด้วยอ่ะ เอ๊ะทำไมมันโตขึ้นน่ะ โตขึ้นเท่าไหร่ โอ้โห25 25 25ครับ เอ๊ะ ตัวโกงเหมือนกันนะเนี่ย มันโตได้นี่ เฮ้ ดีแล้วครับ <laughs> ตัวโตได้ด้วย เจ๋งดีแฮะ มันให้25เหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวผมวาง ตัวนี้ก่อน มันโต เหลือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ไอ้สองแถวล่างนะครับ เหลือโตต้องโตอีกสองตัว หรือมันโตเต็มที่แล้วผมไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะโตเต็มที่แล้วมั้ง ยังไม่มีซอมบี้โหดๆมานะครับ เพราะงั้นก็โอเคอยู่ It's okay คือผมไม่ชอบเล่นด่าน night เท่าไหร่อ่ะ ด่าน night มันไม่นี่ไง มันไม่นี่ทุกคนไม่มีดวงอาทิตย์ฟรีมาให้ คือ มันก็ยากตรงนี้แหละฮะ <coughs> แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยก็ชอบเล่น Plants vs Zombies ไม่น้อยเลยแหละ <laughs> ผมชอบเล่นมากนะ ก่อนๆนี้ผมเคยเล่น Plants vs Zombies อยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นแล้ว แล้วก็กลับมาเล่นใหม่วันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าพอตานี้จบแล้วผมขอปิดคลิปนะคะ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวคอมมันระเบิด ไม่ใช่คอมสิ ผมใช้โทรศัพท์ นะครับ ทั้งถ่ายแล้วก็ทั้งนี่ด้วย ทั้งเล่นด้วยนะครับ ทั้งถ่ายทั้งเล่นนะ โทรศัพท์ <laughs> รับได้ไม่นานนะครับ <laughs> คือแค่ไม่ได้นี่นะครับ มันก็นี่แล้วอะค้างมากเลยนะฮะ เพราะงั้นผมต้องไอ้นี่นะ รีบเล่นนะครับ เสียดายนะ เปิดโหมดไอ้นี่ไม่ได้นะครับ ไม่มีเพิ่มความเร็วให้ นี่เห็นปะ มันไม่มีเพิ่มความเร็วให้นะครับ แต่ผมไปดูใน YouTube มาเขาเพิ่มความเร็วได้อะผมอยากรู้เขาเพิ่มความเร็วจากไหน <coughs> นี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะ ก็ไม่รู้นะครับว่าเขามาจากไหนกัน นี่แหละ <coughs> ผมไปติด พี่มานะ เมื่อวานนี้ผมเรียนพิเศษนะครับ วันนี้ก็เรียนแหละ แต่ว่าเพิ่งมาอัดนะ เรียนจบนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาอัดนะครับ เพราะว่า คือนี่ไง เพิ่งมากินข้าวมานะฮะ ก็เลยเพิ่งอัด เอ้ย หยุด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 ตาย แล้วว่าผมวางวอลนัททำไมอ่ะ ผมจะวางวอลนัททำไมอ่ะ โอเค ถึงด่านแรกไปแล้วนะครับ เหลือด่านที่สองนะ นี่เห็นไหมทุกคน ใครที่สังเกตนะครับ ตอนนี้ซอมบี้เริ่มเดินช้ามากขึ้นแล้วก็เริ่มกระตุกด้วย นี่นะฮะ มันเริ่มค้างแล้วครับ สงครามการค้างมันจะมาอีกรอบหนึ่ง อ้อม วันพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียน อ๋อใช่ ไม่มีเวลาว่าง อัดเท่าไหร่ ก็น่าจะต้องอัดอีกทีวันเสาร์หน้านะครับ ผมนัดไว้แล้วนะ ใครที่อยากดูผมเล่น Plants vs Zombies อีกในเสาร์หน้า ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ นะ แต่ว่าด่านถัดๆไปเนี่ยผมยังไม่ผ่านนะ ผมต้องผ่านด่านไหนไปก่อนนะครับ มันมี10ด่าน มี10เลเวลนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่น Plants vs Zombies เนี่ยก็คอมเมนต์มันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ จะเยอะแค่ไหนผมอ่านหมดนะ คือผมต้องการ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมเล่นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ เพราะว่าเกมมันค้างนะครับ ค้างมากๆครับ อือหือ ดูฮะ โคตรค้าง เออ เฮ้ย แล้วเสียงผมก็จะเป็นแบบนี้ด้วย เสียงไม่โอเคอย่างมาก ผมแสบคอ ถามว่าผมกินยาไหม ไม่ รู้ไหมเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลากินยา และปกติผมก็ไม่ได้กินยาตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย ไม่ต้องวางวอลนัทก็ได้มั้ง เพราะว่าวอลนัทน่าจะไม่เป็นนะ ข้างล่าง ไม่น่าจะจำเป็น เพราะว่าไอ้นี่ ซอมบี้กาก <laughs> ข้างบนอะซอมบี้ดี เก่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่วางวอลนัทแล้วกัน แล้วก็ไอตัวระเบิดเนี่ย ไอเชอรี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะวางอีกทีนึงนะ ตอนที่อันนี้เลย wave final wave นะครับ <coughs> เพราะว่า final wave มันอาจจะไอ้นี่หน่อยนะครับ ตัวเยอะนะ อาจจะเยอะเป็นพิเศษแหละ ก็ผมคิดได้แค่นี้นะ ก็ ไม่มีอะไรเยอะมากเลยนะ เปิดแล้ว <laughs> เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าเราน่าจะไหว ไหวอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่จะถึงด่าน Final Wave อ่ะ <laughs> จะได้รีบปิดคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มค้างแล้วนะ <coughs> มันเริ่มค้างมากๆเลยอ่ะ เริ่มค้างมากเลย ผมไม่คิดมาก่อนเลยนะว่ามันจะค้างได้ขนาดเนี้ย แล้วผมก็ถ่ายไง ผมทั้งถ่ายทั้งนี่นะครับ ก็เลยนี่ นิดหน่อย ถึงแล้ว เอาละ <coughs> ด่านนี้ ยากแล้วฮะ ทำยังไงดีอ่ะ เราก็ต้องเล่นไป ผมต้องมาฟาร์มตังก่อน ผมมีตังทั้งหมด 2,000 กว่า 2,070 2,070 เอาล่ะ โอเค อ้าว มีตัวจากข้างล่างด้วยฮะ เอาล่ะ ยุ่งแล้ว คือมันจะเสกมาเรื่อยๆใช่ไหม ได้ <laughs> ระเบิดเลย บึ้ม หาย คือตอนนี้ผมยังผสมตัวไม่ได้นะ เพราะว่ามันนี่ก่อน มันต้องถึงด่านไหนอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆที่รู้แค่นี้ <laughs> ที่รู้แค่นี้ครับ ไม่ทราบ เราจะได้ผสมกันตอนไหน ไม่ทราบ <laughs> แต่ที่รู้คือเล่นไปเรื่อยๆ ใครส่งอะไรมา ไม่ต้องสนใจนะ <laughs> เอาละ เริ่มค้างมากๆเลย อือหือ แบบค้างเลยอะ <laughs> ค้างมากๆครับ โอ้ยพระเจ้า ใครขับรถอะไรแถวนี้เนี่ยทุกคน คือเขาขับทุกวันอยู่แล้ว <coughs> แล้วกระดาษมันมาพังอะไรตอนนี้เนี่ย เห็นไหมตัวบนอะ มันงับเร็วมากทุกคน แต่ก็มีข้อเสียอยู่คือมันตายง่าย นั่นแหละคือข้อดีของฝ่าย แพนส่วนฝ่ายซอมบี้ก็จะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าตอนนั้นมันตายเร็ว โอ้ไม่นะ ยุ่งแล้วล่ะ ยุ่งแล้วครับเป็นตัวนั่นไงมัน ไม่ ผมจะแพ้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน sunflower แล้วฮะ เปลี่ยน sunflower ให้กลายเป็น pea shooter ด่วนๆยิงสิเร็วเร็วเร็ว โอ้ไม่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 ยุ่งแล้ว โอ้มันเหลือตัวเดียวเองเนี่ย เร็วๆหน่อยเพื่อนเร็วๆตายฉันหน่อย เร็วๆเพื่อนเร็วๆหน่อยซอมบี้ เอาละแพนเร็ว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 สู้สู้ สู้ๆได้แล้ว เอาละ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ เอาละครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ